เคยรักใครไหม
เคย
อกหักไปไง
อุ๊ย อกหักก็พังพินาศ แบบ แบบเนี้ยเป็นคนที่อยู่กับคน อยู่ตัวคนเดียวได้สบาย อยู่คนเดียวได้แบบ แบบอยู่คนเดียว กินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยปกติ แต่ว่าพออกหักแล้ว อุ๊ย ไปไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้
ตอนนั้น
มันเจ็บปวด
มันเป็นเรื่องของความเคยชินคุณแม่
มันรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งหรือว่าไม่มีค่า
ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีค่า รู้สึกว่าพิเศษไม่พอค่ะคุณแม่
อ๋อ
ตอนมีแฟนเนี่ยเราจะชอบคิดไปเองว่าเรานั้นพิเศษ เพราะคนตั้งแบบว่า
อืม
อู้ เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน เขาเลือกเรา
จ้ะ
เราก็จะเลยรู้สึกฟูขึ้นมาว่า อุ๊ย ตายแล้ว ฉันนั้นมีความพิเศษ วิเศษวิโสในด้านใดด้านหนึ่ง พอเขาแบบ
อ่า
อ้าว สาบสูญ ตามมูลนิธิกระจกเงาก็ไม่ตามกลับมาให้ เราก็เลยรู้สึก เอ๊ะ เราไม่พิเศษแล้ว
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือเท่าทุนนะคุณแม่ ก่อนเจอเขากับตอนเขาทิ้งไปเนี่ย มันจริง ๆ มันเท่าทุน
เท่าทุนเดี๋ยวถามนิดหนึ่งอีตอนที่เราบอกว่าเอ๊ะเราไม่พิเศษแล้วเนี่ยเราดูถูกตัวเองไหม
ใช่
เนี่ยทุกข์เพราะดูถูกตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทุกข์เพราะเขาไป
ไม่ใช่ทุกเพราะเขาไปค่ะ
ไม่ยอมรับว่าตัวเองถูกทิ้งได้
ใช่
ที่จริงถูกทิ้งได้ไหมลูก
ถูกทิ้งได้ สมควรถูกทิ้งด้วยซ้ำไปค่ะ เมื่อพิจารณาจากพื้น พื้นเพนิสัยของปอมแปมแล้ว
จริงเหรอ
สมควรจะถูกทิ้งด้วยซ้ำไป
เพราะนิสัยเป็นยังไงลูก
นินิสัยไม่ค่อยดี ใครไปไหนก็อาย เราเป็นคนเสียงดังคุณแม่
แล้ว
เราเป็นคนเสียงดัง โหวกเหวก ขี้ลั่น
ขี้ลั่นเดี๋ยวถามหน่อยก่อนอีตอนที่เราขี้ลั่นเนี่ยเพราะเราต้องการให้คนอื่นมองเราว่าเราเป็นสปอตไลท์ป่ะ
ไม่ค่ะ อย่างที่แบบว่า
แต่เป็นเป็นความเคยชิน
เป็นความเคยชินค่ะ บางครั้งอย่างที่บอกค่ะ หลายครั้งเราไม่ ไม่ดำเนินชีวิตด้วย เอ่อ บาง <chuckles> บางครั้งเราดำเนินชีวิตด้วยสัญชาตญาณ แต่บางครั้งเราใช้โหมดสัตว์ป่าของเราคุณแม่
อ๋อสัญชาตญาณ
ใช่ แต่ว่าเวลามันมีอะไรมากระทบปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
ในระ ในระดับของ เอ่อ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันหายไปค่ะ เราจะแบบตอบโต้เขาด้วยสัญชาตญาณทันที
พอกระทบปุ๊บกระแทกเลย
ตอบ ปั๊บ อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โฮ
กระแทกเลยไม่ได้ดูกระเทือน
ใช่ ไม่ <chuckles>
ที่จริงมันจะมีสามสเต็ปกระทบแล้วมันจะกระเทือนก่อนแต่มันจะไม่กระแทกได้ถ้าเราควบคุมสัญชาตญาณได้
เออ
คือทุกคนมันกระเทือนหมดแหละพี่ป๋อมแปมพอมันกระทบมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์มันเกิดที่ใจพออารมณ์มาพอเราหลงอารมณ์เราก็พร้อมปล่อยของ
ใช่ ค่ะ
พี่พร้อมปล่อยของเรื่องอะไรเร็วที่สุดวาจา
ใช่วาจา
หน้าตาบึ้งไหมหน้าแบบ
ไม่บึ้งค่ะ หลายครั้งแบบ แบบจะยิ้มแล้วแบบว่าจะตอบเขาไปหน้าตาย ๆ ด้วยค่ะ
เฉือนเลย
<chuckles> มันจะข้ามเนี่ย
วาจาพอ
กระทบ กระเทือนแล้วค่อยกระแทกใช่ไหมคะ
กระเทือนแล้วก็กระแทกอืม
ของหนูนี่
กระทบกระแทก
ไม่ ไม่หยุด ใช่ค่ะ มาผ่านช่วงกระเทือนนิดเดียวเองค่ะ แล้ว <chuckles> ไปเลยค่ะ
ปล่อยของเลย ออกไปเลยเจ็บไหม
ไม่เจ็บอะไร ก็ยอมรับหลายครั้งก็แบบรู้สึกสะใจค่ะ
ก็นี่ไงเขาเลยทิ้งไปนี่ไง
อายจัง
พอกระทบกระเทือนกระแทกแต่ตอนนี้แบบต้องรู้ทันไหวแล้ว
ใช่
ถ้าเป็นเทยกระทำพอกระทบปุ๊บรู้ทันไหวใจตื่น
ค่ะ
ถ้ากระทบปุ๊บมันกระแทกแล้วจมอยู่กับความกระแทกนี้ขอโทษนะแบบชนิดที่มีอำนาจของสัญชาตญาณของสัตว์ป่ามันก็จะออกไปเลยมันก็จะเวียง
ใช่
นั้นถ้าเรากระทบอ๋อเนี่ยแหละเนี่ยแหละก็จะเป็นกระเทยที่ไม่น่ารัก
แล้วก็ดุร้าย
<laughs> เป็นกระเทยก็ต้องน่ารัก
ก็จะเป็นกะเทยสัตว์ป่า
ใช่ไหม <laughs> เอ้ยนี่สัตว์ป่ามีกระเทยไหม
<chuckles> มีนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมี อย่างปลาโลมาเนี่ย ก็เป็นกะเทย เขาก็ว่ามันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณน่ะคุณแม่ ในช่วงที่แบบตัวเมียไม่มี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะ มันก็จะไปจัดการเพื่อนผู้ชายของมัน อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่อันนั้นมันเป็นสัญชาตญาณ
ค่ะ อันนั้นเป็นสัญชาตญาณ
ของการสมสู่เพื่อที่จะระบายพลังบางอย่าง
ของการ ใช่ ไม่งั้นเขา มันจะดุร้าย
น่ะเห็นไหมแล้วแล้วคนล่ะควบคุมสัญชาตญาณได้ไงลูก
ใช่ การนิ่ง การสื่อสารโดยการไม่สื่อสารเนี่ย
อืมคม
เป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์ทำได้นะ
เหมือนนิ่งไม่ติงไหวอยู่กับลมหายใจสักสองสามเฮือก
จริง ๆ ค่ะคุณแม่
แล้วก็พิจารณาว่าควรจะ
จะ
อย่างไร
จริง
อย่างนี้เขาเรียกพิจารณาธรรมนะอันนี้เทยกับธรรมนะ
จริง ๆ ค่ะ